สบายดีทุกผู้ทุกคน พบมาพอกันคือเก่า พบพอกันคือเก่า กับช่องกรมชาแนลก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องกรมชาแนลเด้อว่าบ่แม่นกรมคนบ้านเฮาผิดผิดขอโทษ กรมคนบ้านเฮา เอ่อมื้อนี้สิมาอัปเดต เอ่อเบิ่ง รอบๆบริเวณวัดเบิ่งหลวงพี่หลวงพ่อเพิ่น ติดกระเบื้องกัน ติดกระเบื้องเพิ่นลงมือติดกระเบื้อง ตั้งแต่เช้าพุ่นละชั้นเสร็จเพิ่นก็มาเฮ็ดมาทำเลย เพิ่นบ่ได้หยุด ชั้นเช้าเสร็จก็มาเฮ็ด เฮ็ดตามงบ หมดกระเบื้องนี่ก็สิแม่นสิเซาอีกเนาะบ่มีงบ หมดกระเบื้องนี่ก็สิเซาอีก รองบอีก ได้มาเรื่อยเฮ็ดไปนำเรื่อย เทื่อละนิดเทื่อละน้อยค่อย แปะค่อยเติม แปะค่อยเติมไปนำเรื่อย คือทางนี้เพิ่นก็ติดกระเบื้องอยู่ทางนี้เนาะ สองรูปเพิ่นซอยกัน ซอยกันเฮ็ด หลวงพี่ก็มือใหม่ธรรมดามือใหม่ มือใหม่ขันบ่เฮ็ดขันบ่หัดก็บ่เป็น ต้องหัดต้องเฮ็ด จังสิเป็น มีหัวหน้าสร้างคอยบอกคอยนี่ไปจะเป็นไปนำเรื่อย เป็นไปนำเรื่อย มีผู้ฮู้เพิ่นมาบอกมาสอน บอกสอนเฮ็ดนำเพิ่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ถนัดเองเป็นเอง ถนัดเองเป็นเอง อยู่ซื่อๆเป็นบ่เป็นล่ะคันบ่หัดบ่เฮ็ดเอา ต้องหัดต้องเฮ็ด หัดเฮ็ดจังสิเป็น เบิ่งหลวงพี่เพิ่นเฮ็ด ติดกระเบื้องกันแล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศอีกทั้งพี่น้อบัด บรรยากาศน้ำห้องไม้ พาเลาะพาเบิ่งห้องไม้ห้องไม้ หลวงตาเราพักผ่อน ตาเพิ่นพักผ่อน ปั๊ม ยังซ่อมหาถาอะไรอยู่ ถาอะไรซ่อมปั๊ม เฮ็ดหมดเฮ็ดทั่วลุงพีน ช่างปูนก็เฮ็ด เฮ็ดเครื่องยนต์ก็เฮ็ด โอ้หลวงตาเพิ่นปลูกยา พอหันหรือบ่หลวงตายาน เฮ้ยบักงกงากไปใส่ละบักงกงาก คือมิดเสียงละบักงกงาก งากไปทางใดแล้วงกงาก โอ้ อาจจะไปใส่ละ งากบักงกงาก บักงกงาก มีแต่เสียงห้อง <laughs> โอ้ยโงกงากเอ้ยโงกงาก เขาบอกปล่อยให้ย่างแน่เนาะ ปล่อยให้ออกนอกย่างออกนอกแน่ จำเลี้ยงหมาได้เพิ่น คนเข้าใกล้บ่ได้ไผมาเข้าใกล้บ่ได้ เลี้ยงอยู่บ่เงียบเนาะเวลามีคนเข้ามามันก็สิให้เสียง ให้เสียงห้อง เขาเลี้ยงอยู่ ทงให้ทงหน้า ยามบ่ทันเที่ยง เบิ่งเอาเบิ่งเอาไปเบิ่งเอา <laughs> โอ้ว่ามันสิฮ้อนส่ำใด เนี่ยเบิ่งแต่บรรยากาศก็ฮู้ดอกเนาะนี่ อีกา ภาพบ่ชัดบ่เจนก็ขอโทษขอไปหลายๆกล้องเนาะเป็นน้ำกล้อง กล้องมันบ่เสถียรบ่นี่ให้ก็เฮ็ดจังได๋ล่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ พาย่างพาเลาะพาเบิ่งแถวๆนี่ล่ะ อืมจักสิไปทางใด บ่มีหม่องสิไป แดดมันฮ้อนแดดฮ้อน ฮ้อนเอาอีหลีนี่ปีนี้ ฮ้อนแห้งฮ้อนผิดปกติเลยล่ะปีนี้ สู่ปีบ่ฮ้อนซ้ำนี่ มาปีนี้แดดกล้าแห้งฮ้อนแห้งโอ้นกปลาดกนกปลาดกพุ่น โอ้ มันมีหม่องไข่อยู่แถวนี้บ่นกปลาดก ใส่สิเจาะ เจาะหูเจาะก้นอยู่บนไดดอกนี่ มีนกปนโดกก็มีนกกาเว้าก็มี อยู่ในวัด แต่ก่อนบ่มีได้แต่ก่อน พวกกาเว้าพวกนี่ พวกนกปนโดกพวกนกนี่บ่มีเพราะว่าบ่มี ป่าไม้ เพียงแต่ปลูกไม้ขึ้นนี่แหละ ปลูกไม้ขึ้นมีห่มมีเงาเลยเพิ่นมาอยู่ไม่อาศัย ตามทงไห้ทงน้ำก็แป้นแหละเด้ แป้นหมดแหละ ได้มาอาศัยอยู่น้ำห่มไม้ในวัดได้ว่า แต่ก่อนบ่มี ไข่สิไข่น้ำต้นมะพร้าวนี่ละพวกนกก็ได้ นกปนดกนกเอี้ยงมุ่นนี่ นกกาเว้ากาเว้าจะสิไปไข่ใส่อีกาบนไดดอก แต่มันนอนอยู่นี่ประจำ ยามกลางคืนดึกๆก็ได้ยินเสียงเพิ่นฮ้องล่ะ กาเว้ากาเว้าอยู่หั่นล่ะ เวลาเพิ่นหูเวลาเพิ่น ก็ฮ้องเพิ่นก็คันคือไก่นี่ล่ะเนาะ นกกาเว้านกกระปูดมัน เสียงนกกาเว้า อ่ะจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะไข่ไก่เพิ่นมาแล้ว ไข่ไก่เพิ่นมาแล้ว <laughs> ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียงเนาะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนสบายดีอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้กับช่อง กรมคนบ้านเฮานำแน่เด้อขอฝากช่องเฮาหน่อยๆนำแน่ ฝากช่องหน่อยๆนำแน่ช่องน้องใหม่สบายดีสบายดีทุกผู้ทุกคน